ามีฝรั่งสั่งอะไรมาอีกคะพี่ๆค่ะมาเปิดดูกันค่ะเนี่ยแหละค่ะ ปัญหาหน้าฝนกลับมาอีกแล้วค่ะ กับสามีค่ะว่าเราจะใช้ยังไงดีให้มันแก้ไขปัญหาณจุดๆนี้ สามีบอกว่าฉันรู้แล้วให้ไปสั่งอันนี้มานะคะพลอยก็เลยอ๋อโอเค มันเป็นปืนฉีดน้ำค่ะพี่ๆค่ะปืนฉีดน้ำราคาเท่าไหร่แล้วใช้ดีไหมเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะใช้ได้ผลไหมนี่พี่ๆหนูก็เป็นห่วงอยู่นะ กลัวว่ามันจะไม่ตรงปกนะคะ เออสามีก็ว่ามันจะตรงปกไหมหรือว่าสั่งมาแล้วมันจะเสียมันจะมีปัญหาตรงไหนไหม <laughs> เพราะเราก็ไม่ได้ไปซื้อในร้านหรือในห้างสรรพสินค้าว่าเราสั่งออนไลน์มาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงรู้ไหมว่าปัญหาหน้าฝนฝรั่งบอกว่าที่บ้านน่ะไม่สวยเลยฉันมานั่งหน้าบ้านนะฉันก็เห็นพื้นซีเมนต์มันเป็นสีเขียวๆมันเป็นดำๆขัดหูขัดตาของฉันยังไงก็ไม่รู้พลอยก็เลยอ้าวแล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้เอาแปรงขัดเอาอ่าอะไรน้ำยาอะไรใส่มันก็ไม่ออกเราก็ลองแล้วเนาะแบบวิธี basic basic มันก็ไม่ออกค่ะพี่ๆค่ะทีนี้สามีบอกว่าฉันมีอีกหนึ่งวิธีก็คือสั่งไอ้ตัวนี้แหละมา มันเป็นเครื่องดันน้ำแรงดันสูงนะคะพี่ๆค่ะพลอยพูดถูกไหมเครื่องแรงดันน้ำสูงอ่าอย่างนี้แหละค่ะอ่าออกมาแล้วพี่ๆไอ้ตัวนี้ก็ไม่แพงเลยนะพลอยก็เลยรู้รู้สึกว่าเออสามีก็คิดได้เนาะพี่ๆค่ะไอ้ที่ว่าเขาฉีดใน car care ล้างลงล้างรถนั่นนะคะพี่ๆเราก็เลยได้สั่งมาทีเนี้ยปัญหาของบ้านพลอยเดี๋ยวมันก็ล่วงเลยมาแล้วเนาะสร้างเสร็จแล้วก็ประมาณสองปีเกือบจะสามปีแล้วมั้งพี่ๆค่ะทีนี้ไอ้ปูนซีเมนต์เนี่ยมันก็จะมีข้อเสียใช่ไหมคะเป็นทุกบ้านเนาะพี่ๆหนูคิดว่านะมันก็จะเป็นคราบตะไคร่น้ำมันก็จะไม่สวยเดินไปตรงไหนเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นคราบตะไคร่น้ำพลอยก็เลยว่าเออมันไม่สวยจริงๆเลยพี่ๆแล้วก็ตามขอบกำแพงที่หนูไปจัดสวนหลังบ้านพี่ๆก็น่าจะเห็นใช่ไหมคะเนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบตะไคร่น้ำที่ว่าเปื้อนตามกำแพงแล้วเวลาเราไปจัดสวนจัดอะไรนี่มันก็ดูขี้เหร่มันดูไม่สวยนะพี่ๆจ๋ามีฝรั่งเลยบอกว่ามีติดบ้านไว้ก็ดีเวลาที่เราจะได้ขัดแปรงตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยก็จะได้เอาออกเลยบ้านพลอยอะค่ะหน้าบ้านเนี่ยมันเริ่มแล้วค่ะพี่ๆเริ่มเป็นตะไคร่น้ำแล้วและช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะโอ้ยทำใจบุรีรัมย์ฝนตกทุกวันเลยพี่ๆแล้วพื้นที่นะโอ้โหดูไม่ได้เลยแล้วฝรั่งนะก่อนที่จะสั่งมามาเดินบ้านยายจะเปิดกำลังจะเปิดประตูแดงๆของบ้านยายพี่ๆเห็นไหมนั่นประตูหน้าบ้านแกกำลังจะเปิดนะคะแล้วพวกพลอยก็กำลังจะออกไปทีนี้แกลื่นค่ะพี่ๆแกลื่นหัวเกือบทิ่มเลยแกก็เลยบอกโอ้ยอันตรายมากเลยพี่ๆก็เลยเออนั่นแหละได้เลิกสั่งมานะคะพี่ๆก็เลยจะเอามาถูถูบ้านยายด้วยค่ะเอามาขัดขัดถูๆดูซิมาฉีดดูว่ามันจะเป็นยังไงมันจะได้ผลไหมนี่มันจะตรงปกหรือจกตาเนี่ยไอ้เครื่องตัวนี้ไอ้เครื่องตัวนี้ก็ดีเหมือนกันเอาสั่งมามาไว้เพื่อที่จะมาล้างรถด้วยพวกมอเตอร์ไซค์พวกอะไรอย่างนี้นะคะฉีดพื้นฉีดอะไรอย่างนี้เนาะจ้ะเนาะเออโอเคอยู่นะพี่ๆวัสดุดีนะคะประกอบมาแล้วโอ้ได้อยู่นะนี่นี่โอเคเลยจ้ะนี่นะคะเดี๋ยวไปลองทดสอบกันดูเด้อพี่ๆมันจะเป็นยังไงสามีบอกทดสอบทดสอบเลยมันจะเป็นยังไงมันจะตรงปกไหมถ้าไม่ตรงปกจะได้ส่งกลับร้านคืนเพราะว่าของเพิ่งมาส่งวันนี้ไงพี่ๆขาเออเห็นไหมคะบ้านคุณยายเนี่ยโอ้ยมันสิบ่มื่นได้ยังไงพี่ๆคะสภาพ มันลื่นมากๆเลยเนี่ยพลอยเดินวันนั้นพลอยยังเกือบหัวทิ่มนะพี่ๆค่ะไม่ได้หัวทิ่มหรอกเกือบหงายหลังเลยแหละนี่ค่ะโอ้สภาพอันนี้ก็บ้านยายก็เฮ็ดโดนแล้วเนาะอันมันก็ฝนมันตกเนาะพี่ๆคะมันก็อันตรายทีนี้เด็กมาวิ่งหรือผู้สูงอายุเข้ามาเดินมันก็จะลื่นไงพี่ๆหนูก็เลยว่ามันอันตรายเกินไปช่วงหน้าฝนด้วยก็เลยมีติดบ้านไว้ก็ดีค่ะอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบกันว่ามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะสายยางอยู่ไหนนี่มันจะพอต่อได้ไหม <laughs> นี่แหละค่ะมาพูดถึงในเรื่องของกิจการที่พลอยทำตอนนี้ Airbnb ลูกค้าเข้าค่ะบางทีลูกค้าอยู่ก็ไม่กล้าเข้าไปเอาอะไรเยอะค่ะพี่ๆก็ซื้อใหม่เลยพอดีพวกสายยงสายยางมันอยู่ข้างในบ้านพลอยทีนี้เราก็มีความเกรงใจลูกค้าไงเราก็ไม่กล้าเข้าไปอย่างนี้แหละค่ะเป็นทุกครั้งเวลาที่ลูกค้าอยู่เราลืมของอะไรไว้ข้างในพวกอุปกรณ์อ่าอย่างนี้แหละค่ะเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่กล้าเข้าไปค่ะพี่ๆเกรงใจเขาเนาะเขาเขาก็จริงๆเราเข้าไปได้นะเราขอเขาได้แต่ว่าด้วยความเกรงใจไงไม่อยากรบกวนเวลาของเขาเราก็เลยเออซื้อใหม่เลยค่ะพี่ๆอ้าวนี่แหละค่ะพี่ๆคะนี่ละฝรั่งอันตัวตัวการนี่ฝรั่งนี่ลื่นตรงนี้เลยนะคะลื่นเกือบหัวทิ่มพี่ๆอ่ะมาทดสอบกันเป็นยังไงได้ผลไหมนี่โอ้อ่ะคุณพ่อพลอยก็กำลังจะเปิดแล้วนะพี่ๆค่ะพอลูกค้าเช็คเอาท์วันที่เจ็ดนะคะน่าจะออกวันที่แปดช่วงเช้าไม่เกินเที่ยงนะคะพี่ๆพลอยก็จะได้ไปทำความสะอาดที่บ้านพลอยเนาะก็รอลูกค้าออกค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะอยู่ต่อไหมถ้าลูกค้าอยู่ต่อก็ดีเลยค่ะเราก็จะได้มีรายได้แต่ถ้าลูกค้าไม่อยู่ต่อก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ได้ไปอยู่บ้านของเราแล้วก็ทำความสะอาดของเราเหมือนเดิมนะคะหลังจากลูกค้าเช็คเอาท์มีพี่ๆหลายๆคนถามมาว่าเวลาที่ลูกค้าอยู่ต้องทำความสะอาดให้ไหมไม่ต้องทำค่ะสำหรับบ้านหนูไม่ได้ทำนะคะทำแค่ลูกค้าเช็คเอาท์ออกอย่างเดียวเนาะจ้ะเนาะเอาพี่ๆค่ะนี่แหละค่ะคือเป็นยังไงบ้างนี่มันเป็นยังไง <laughs> ได้บอกก็ได้นะพี่ๆค่ะได้เลยค่อยๆทำไปเพราะว่าตรงนี้มันเป็นฝังลึกแล้วไงพี่ๆมันมันไม่เคยขัดมันไม่เคยทำความสะอาดเลยไงเนี่ยเห็นไหมพลอยมาลอยขัดแป๊บเดียวเนี่ยขาวๆนี่พลอยขัดไม่ได้เหนื่อยค่ะพี่ๆขัดจนนะพี่ๆขามันไม่ออกมันเป็นฝังลึกพลอยก็เลยอ่ะค่อยๆทำเอาจริงๆเนี่ยมันมันมีอีกหัวหนึ่งนะพี่ๆอันนี้มันเป็นหัวแบบว่าอ่านี่เห็นไหมคะมันปรับได้ว่าเราจะใช้เป็นขนาดไหนหัวใหญ่หัวเล็กอะไรเงี้ยเห็นไหมคะมันปรับได้เลยนี่พลอยก็เลยอ่ะถูๆไปก่อนได้ยังไงมานั่งมานั่งขัดเรื่อยๆนะคะค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะนี่แหละรอลูกค้าออกก็จะได้ไปทำความสะอาดที่บ้านพลอยว่าช่วงนี้ลูกค้าอยู่นะคะก็ลูกค้าจะออกวันที่เจ็ดกันยาเอ้ยแปดกันยาช่วงเช้าค่ะพี่ๆค่ะนี่แหละเอ้าเออได้เรื่องอยู่พี่ๆค่ะนี่เออโอเคเลยค่ะเห็นบ่มันเป็นตามืนบ่พี่ๆเอ้ยเป็นตาลื่นหัวแบบหัวแตกนะพี่ๆค่ะอู้อันตรายมากเลยจ้ะอ่ะนี่นะขัดไปขัดมาเอาขัดได้แค่นี้ <laughs> เป็นห้อยโอ้ยขี้หายค่ะพี่ๆค่ะคือเป็นห้อยจังสิอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาขัดใหม่อันนี้เป็นทดสอบ test test ให้พี่ๆได้รับชมกันเฉยๆจะได้ทดสอบกว่าจะได้ test โอ้ยหิวข้าวกันก่อนค่ะเดี๋ยวไปหาทำกับข้าวกับน้ำก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาขัดใหม่นะคะอันนี้ก็คือทดสอบทำวิดีโอให้พี่ๆได้เห็นกันก่อนว่า เอ๊ะมันตรงปกหรือจกตานะเอาบรรยากาศบ้านพลอยวันนี้ก็ดีมากๆเลย ลูกค้าอยู่ในบ้านค่ะพี่ๆค่ะขออภัยนะคะนี่ลูกค้าเขาจอดรถอยู่หน้าบ้านนะคะพี่ๆค่ะอู้เราก็ไม่กล้าที่จะไปถ่ายหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ๆรบกวนความเป็นส่วนตัวของเขานะคะ อันนี้ก็บรรยากาศบ้านคุณยายค่ะ บ้านคุณยายพลอยก็บรรยากาศดีนะพี่ๆค่ะเออนี่ เป็นห้อยคักโอ้ยว่าแม่นอันพญานาค <laughs> เอามาขอเลขเอาเด้อพี่ๆค่ะนี่แหละเอาบรรยากาศบ้านพลอยมื้อนี้ก็สิเป็นประมาณนี้โอ้ยพลอยน่ะรอรอวันที่ลูกค้าออกเด้อแต่ว่าไม่รู้ว่าลูกค้าจะออกหรืออยู่ต่อไหมเพราะว่าพลอยลืมของไว้ข้างในแหมพี่ๆค่ะอันไดร์พวกไดร์เป่าผมอยู่นี่มันไม่มีไดร์เป่าผมเดี๋ยวพลอยจะไปสระอยู่ร้านเอาเนาะค่ะเออไม่เป็นไรค่ะเรื่องเล็กมากๆนะคะเอออันนี้เดี๋ยวจะมีพี่ๆหลายๆคนถามพลอยมาอีกตอนนั้นที่พลอยรีวิวบ้านของพลอยนะคะไม่ว่าจะเป็นเตียงที่นอนหลายๆคนก็สอบถามพลอยมาเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะน้องพลอยบอกพิกัดพี่เนี่ยว่าซื้อหม่องใสซื้ออยู่ใสอ้าวเดี๋ยวหนูสิมาบอกพิกัดอันนี้ให้อันนี้ก็สามารถที่จะกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะพี่ๆเดี๋ยวหนูจะบอกพิกัดว่าหนูซื้อร้านไหนนะกดลิงก์ตามหนูได้เลยนะจ๊ะถ้าพี่ๆสนใจมันไม่ได้มีแค่หัวแบบเดียวนะมันมีหลายหัวค่ะหนึ่งหัวสองหัวสามหัวเอาไปปรับใช้การใช้งานของพี่ตามการใช้งานของพี่เลยนี่จักรยานก็ใส่ได้รถยนต์ก็ใส่ได้รถกอกรถเก๋งจักรยอกจักรยานมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์โอ้ได้หมดเลยกำพอกกำแพงโต๊ะเก้าอี้หมดเลยค่ะพี่ๆตอบโจทย์มากนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะใต้คอมเมนต์กดสั่งซื้อได้เลยค่ะพี่ๆค่ะโอ้ยนี่แหละโอเคมากๆเลยนะคะในราคานี้นะคะประมาณพันกว่าบาทไม่แพงเลยพี่ๆสามารถกดได้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันในเรื่องของมอเตอร์ไซค์อันนี้คือเพิ่งฉีดมอเตอร์ไซค์เสร็จป๊าดปานว่าเขาค่าแค่มาเลยเดนี่เออได้เรื่องอยู่พี่ๆถ้าชอบก็อย่าลืมไปกดสั่งซื้อนะคะพลอยทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วค่ะ อี พี นี้ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่ๆค่ะมาอัปเดตกันนิดๆน้อยๆให้พี่ๆได้รับชมกันถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ